สวัสดีครับคุณเผด็จครับ
สวัสดี
ครับคุณเผด็จทราบว่าคุณเผด็จฉีดวัคซีนมาสองเข็มแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อแล้ววัคซีนที่คุณเผด็จฉีดนี่เป็นแบรนด์ไหนครับ
ซีโนแวคครับ
ซีโนแวคทั้งสองเข็มเลย
ใช่ครับ
ครับเข็มแรกฉีดเมื่อไหร่ครับ
ฉีด นี่น่าจะประมาณ เดี๋ยวนะประมาณ เกือบเดือนกว่าแล้วครับ
เดือนกว่าๆแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ประมาณปลายเดือนเมษา
อ๋อ ปลายเดือนเมษาอ๋อตอนนั้นยังไม่รู้จักยาเคอร่าใช่ไหมครับ
ใช่ ยังครับ
ยังใช่ไหมครับแล้วตอนนั้นฉีดวัคซีนกลับมาแล้วเป็นมีอาการเป็นยังไงบ้างครับ
หลังฉีดประมาณ6-7 ชั่วโมง ก็มีอาการแน่นหน้าอก
อ๋อแน่นหน้าอก
แล้วก็หายใจขัด
หายใจขัดครับ
แล้วก็ ประมาณผื่นลมจะอ้วกอะครับ
อ๋อ
แล้วก็ มีขาก็จะรู้สึกอ่อนแรง
ครับ ขาอ่อนแรงโอเค
ใช่
ครับครับแล้วตอนนั้นได้ไปโรงพยาบาลไหมครับ
ประมาณนั้น ก็หลังจากที่มีอาการก็ไปที่โรงพยาบาล
ครับ
แล้วก็หมอก็ฉีดยาแก้แพ้ให้
อ๋อครับ
แล้วก็กลับมาแล้วก็ มานอนพักผ่อน
ครับ
ตอนเช้ามาก็ไม่มีไม่ก็มีอาการอะไร
อาการดีขึ้นอ๋อ
ปกติครับ
ครับแล้วหลังจากนั้นก็หลังจากนั้นรู้จักยาเคอร่าเมื่อไหร่ครับ
ก็ พัตพัฒน์เพื่อนรุ่นเดียวกันก็ส่งยามาให้ก็เริ่มทานนะ
อืม ครับ
ก่อนนอน เป็นการป้องกัน
อืม
แล้วก็ วันที่จะไปฉีดครั้งที่สองนี่ก็คือประมาณต้นเดือนที่ผ่านมาประมาณกลางเดือนพฤษภา
เดือน กลางเดือนพฤษภาครับ
ใช่ก็ ก่อนจะไปฉีดก็ ทานยา เคอร่า
ครับ
ตอนเช้า
อืมกี่แคปซูล
คือปกติก็ทานไปแล้ว ตอนกลางคืนก่อนนอน
ครับ
ตอนเช้าก็ทานไปก็เข็มที่สองไม่มีปัญหา
อ๋อเข็มที่สองพอหลังจากฉีดวัคซีนแล้วเราทานยาเคอร่าตอนไหนครับ
ก็เป็นปกติ หลังฉีดวัคซีนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็ทานครับ
ทานตอนก่อนนอน
ก่อนนอน
ก่อนนอนอ๋อ
ถ้าฉีดตอนช่วงเช้า
ครับ
คือก่อนประมาณสัก9 โมง 10 โมงครับไปฉีด
ครับ
เข็มที่สองนะ
ครับ
เข็มแรกนี่ฉีดตอนช่วงบ่าย
ครับ
เข็มที่สองนี่ฉีดตอนช่วงเช้าแล้วก็
อืม
ก็ทานเคอร่าไปก่อน
ทานเคอร่าไปก่อนฉีดอ๋อ
ใช่ครับ
ครับแล้วก่อนนอนก็ทานอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่
อ๋อแต่เข็มสองนี่คือไม่มีอาการเลย
ไม่มีอาการปกติครับ
ปกติทุกอย่างเลย
ใช่ครับ
ไม่มีอ่อนเพลียไม่มีไข้วิงเวียนอะไรพวกนี้ไม่มีเลย
ไม่มีไข้ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอาการที่เคยเหมือนตอนที่ช่วงแรกเข็มแรกก็ไม่มี
อ๋อครับครับ
ไม่มีเป็นปกติดี
ครับครับแล้วนอกจากตัวคุณเผด็จเองแล้วมีคนอื่นที่แนะนำให้ทานยาเคอร่าเพื่อป้องกันอาการข้างเคียงจากการฉีดวัคซีน
ครับ เพราะตอนนี้ก็ ผู้ใต้บังคับบัญชาลูกน้องก็
ครับ
สั่งยามาแล้วก็ เอาให้ทานกันเป็นการป้องกัน
อ๋อ
ครับแล้วก็จะมีบรรดา
คือ
เพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
บางคนที่บางทีที่เขา ครอบครัวเขาป่วยอะไรเงี้ยก็ส่งไปให้เขาทานนะ
ครับ
แต่ว่าเขาทานหรือเปล่ายังไงนี่ยังผมก็ไม่ทราบแต่ผมก็
ยังไม่ได้เก็บข้อมูล
ไม่ได้ติดตามไม่ได้ถามก็คือใครป่วยหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเราทราบเรา ก็ส่งไปให้
อ๋อครับ
แล้วก็อีกอันก็จะถวายให้กับ ทางพระสงฆ์ครับในเขตพื้นที่
อ๋อครับ
ในพื้นที่ที่เราทำงานอยู่ครับ
ครับแล้วกับผู้ใต้บังคับบัญชานี่ ทานกันหลายหลายท่านไหมครับ
ก็แจกกันทั้งโรงพักครับ
อ๋อครับแล้วเป็นยังไงบ้างครับเวลาทานได้ดาเคอร่าไปแล้วเขามีความมั่นอกมั่นใจในการปฏิบัติหน้าที่มากขึ้นไหม
ก็เราก็กำชับนะว่า ก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ทาน
ครับ
ก็ เราก็บอกยกตัวอย่างตัวเราเองว่าเรา รับประทานอยู่ประจำอยู่แล้วเราทานประจำอยู่แล้ว
อืม ครับ
แล้วก็ทานตามคำแนะนำก็คือ15 วันก็เว้นช่วงนิดนึงแล้วก็ทานต่อเนื่องก็ทานต่อเนื่องมาตั้งแต่
ครับ
นู้นแล้วครับ
ครับ
แล้วตัวผู้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชาเราก็แนะนำเหมือนกัน
อ๋อ
แล้วก็มีส่งไปให้ผู้บังคับบัญชาบางท่าน
ครับ
รับประทานอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วคนที่ได้ทานยาเคอร่ามีใครติดเชื้อบ้างไหมครับ
ยังไม่มีเลยฮะตอนนี้ยังไม่มี
ไม่มีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ยังไม่มีก็คืออย่างที่ทำงานตอนนี้ก็ยังไม่มีครับก็ มีบางคนซึ่ง ยังกับเป็นป่วยและต้องรอวัคซีน ก็ให้รับประทานยาตัวนี้ป้องกันเป็นการป้องกันไว้
ครับ อ๋อครับครับ ก็คือ
ก็
อ่ะครับ ก็คือคิดว่ายาเคอร่านี่น่าจะสามารถช่วยป้องกัน
น่าจะ ใช่น่าจะป้องกันได้นะเพราะว่า ก็ ผมก็ต้องเจอคนเยอะนะ
ครับ
ผมก็ ผมก็จะทานเกือบทุกวัน
ครับ
แล้วก็ส่งไปให้ทาง
ครับ
ญาติพี่น้องรับประทานด้วย
อืมครับ
ก็ น่าเชื่อว่าน่าจะมีผลในทางในการป้องกันแล้วก็อาจจะในทางการรักษา
อืม
เพราะว่า
อืม
ตอนนี้ก็ เบื้องต้น ทางครอบครัวที่ผมให้ไป ก็หายกลับออกมาแล้ว แต่ว่าการทานนี่
อืม
ผมยังไงผมยังไม่ทราบนะ
อ๋อไม่ได้ถามรายละเอียด
ต้อง เดี๋ยวผมเจอแล้วเดี๋ยวผมคงจะสักถามอีกทีหนึ่ง
อ๋อครับ
ตอนนี้ก็พยายาม ยาที่สั่งซื้อแล้วก็ที่ได้รับมาก็ กระจายออกไปให้กับ
ครับ
คนรู้จักแล้วก็ เพื่อนฝูงอะไรเงี้ยและญาติเพื่อจะใช้ในการป้องกันด้วยครับ
อ๋อโอเค โอเคขอบคุณมากครับคุณเผด็จสำหรับข้อมูลครับ
ครับได้ครับ
สุขภาพครับครับขอบคุณครับ
ได้ครับผม